ไปชี้ที่เลขหนึ่งค่ะ เตรียมพร้อมที่จะเขียนคำที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียน เขียนไข่พะโล้ เขียนลงไปเลยลูก เขียนลงไปเลย สวยๆนะลูกนะ สวยๆค่ะ ไข่พะโล้ ต่อไปคำที่สองเงยหน้าขึ้นค่ะ เงยหน้าขึ้น ปรบมือหนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง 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 เขียนคำว่า กออัวกัวกลัวยอกวยจออาจะจะบอจับจับไม่ตีจับป่วยจับ
กออัวกัวยอกวยจออาจะจะบอจับจับไม่ตีจับป่วยจับ
กอไก่กออัว อัวคือเสียงสระอะไรคะ เสียงสระอัว กออัวกัวกลัวยอกวย กออัวกัวกลัวยอกวย จออะจะ จะบอจับ